สิ่งมีชีวิตทุกชนิดอะเนาะไม่ว่าจะเป็นพืชหรือสัตว์เนี่ยเขาก็จะมีช่วงของการเจริญเติบโต มาดูทุเรียนก็เช่นเดียวกันอีกเขาก็เป็นพืชชนิดหนึ่งเป็นไม้ยืนต้น ช่วงปีแรกที่ปลูกลงไปถึงปีที่ 4 ที่ 5 ที่ 6 แล้วกันถ้าสมัยก่อนนะยางพาราก็ได้ปั๊มน้ำมันก็ได้เหมือนกันเราจะแบ่งเป็นช่วงการเจริญเติบโตทางลำต้นทางกิ่งก้านแต่กิ่งก้านสาขามีใบพร้อมที่จะให้ลูกให้ผลผลิตเพื่อจะ ขยายเผ่าพันธุ์ของเขาไปเพราะนั้นทุเรียนเราก็มองว่าช่วงการเจริญเติบโตทางกิ่งก้านโดยปกติแล้วเนี่ยเขาจะแบ่งไปนู่นตั้ง6ปีนู่นแหละสมัยก่อนนะครับปลูกปีนี้อีก6ปีแหละถึงจะเริ่มให้ลูกให้ผล แต่สมัยนี้ย่นระยะเวลาขึ้นเนื่องจากโลกมันก็หมุนเร็วขึ้นวิวัฒนาการต่างๆก็เร็วขึ้นวิชาการหรือโน้ตฮาวต่างๆก็เร็วขึ้นแต่ปัจจุบันนี้3ปี ก็เริ่มแล้วเริ่มจะเตรียมต้นไว้ลูกไว้อะไรแล้ว3ปีก็36เดือนนะเรานับเป็นเดือนแล้วปกติเราจะนับเป็นปีกัน ตอนหลังนี่เราจะนับเป็นเดือนเพราะว่าต้นไม้มันเจริญเติบโตตลอดเวลา ถ้าอยู่ในระยะเจริญเติบโตเพราะว่า ทุกสวนที่ปลูกก็จะมีระบบน้ำอะไรลดตลอดสมัยก่อนมันไม่ใช่ไงครับต้นไม้ป่าๆมันถึงมีวงปีไงพอหน้าฝนมันก็โต พอหน้าแล้งมันก็หยุดมันก็จะเป็นนับอายุกี่ปีว่าเราก็ไปดูวงปีของเขาอันนี้วิชาการที่เราเรียนมาเนาะอันนี้ทุเรียนปลูกสมัยใหม่เนี่ย เนื่องจากนอกจากจะเตรียมพื้นที่ให้เหมาะสม มีการยกร่องยกโขดนี้นะมีการกำหนดทิศทางปลูกที่ชัดเจนแนวเหนือแนวใต้ มีช่องทางระบายน้ำมีการออกแบบน้ำให้เหมาะสมมีการกำหนดระยะปลูกที่เหมาะสม มีการจัดหาเครื่องไม้เครื่องมือที่เหมาะสมเพื่ออะไรครับเพื่อให้มันเกิดประสิทธิภาพในการผลิต ประสิทธิภาพในการผลิตเช่นทรัพยากรที่ดินเราขยายไม่ได้หรอกประเทศไทยมีกี่ตารางกิโลเมตรมันก็จะอยู่แค่นั้นพื้นที่สำหรับปลูกไม้ผลมันก็อยู่เท่านั้นแหละ มันขยายไม่ได้ยกเว้นเราไปบุกรุกป่าใหม่ อย่างเงี้ยแล้วเราจะแก้ไขยังไงเราก็เพิ่มจำนวนต้นเข้าไป ของเรานี่จะเรียกว่า1ต้น1โรงงานเลยแหละเราจะมีชื่อของเขาทุกต้นใช่ไหมครับเราก็จะเก็บตัวเลขว่าต้นนี้ออกเยอะต้นนี้ออกน้อยเพราะอะไรเพราะเรามองว่าดินเหมือนกันต้นเหมือนกันน้ำเหมือนกันปุ๋ยเหมือนกัน ทุเรียนมูซานคิงเองนี่เราก็อยู่กับเขามาประมาณ 5-6 ปีแล้ว 5-6 ปีแล้วแต่ก่อนหน้านั้น 2-3 ปีเราก็ศึกษาข้อมูลกับเขา ช่วงที่เราให้ผลในปีแรกปีที่แล้วนี่มันมีบางส่วนที่ว่าเนื้อมันไม่สวย นะครับคุณภาพเนื้อไม่ได้ เปลือกหนา สีเนื้อจะขาวๆหน่อยสวนเราเองแล้วก็เพื่อนเกษตรกรของเราที่ปลูกเพราะว่าส่วนใหญ่พื้นฐานก็คือหมอนทองอยู่แล้วใช่ไหมครับเพราะนั้นเวลาทำสวนทุเรียนทุเรียนคือทุเรียน เราก็ก๊อปเพส หมอนทองเราทำงี้เราทำงี้เราทำงี้หรือว่า พวงมณีเราทำงี้เราเขาทำเหมือนกันหมด ใส่ธาตุอาหารเข้าไปในช่วงของการติดลูกแล้ว ฮอร์โมนต่างๆ สาหร่ายอะไรต่างๆที่เขาเรียกมาเขาก็อัดไปเต็มที่เรามีอยู่4โซนของที่นี่เราแบ่งเป็น4โซนแล้วก็มีโซน A โซน B โซน C โซน D แต่ละโซนเราให้อาหารไม่เหมือนกัน โซนที่เราให้อาหารเต็มที่ให้ปุ๋ยเต็มที่ ปรากฏว่าเนื้อไม่ค่อยดีเนื้อจะไม่แน่น แล้วก็ความเหนียวนี่ก็จะลดลงสีก็จะ เป็นสีด่างๆอ่ะนะครับ แล้วอร่อยสุดๆเราก็มีอย่างเงี้ยครับ เพราะนั้น สิ่งที่มันเกี่ยวข้องนอกจากว่าการใส่ธาตุอาหารให้เขา ไปแล้วเนี่ยอีกอันหนึ่งที่เรามองก็คือว่าเขาเริ่มให้ผลเป็นปีแรกเนี่ย เรายังปรับสูตรธาตุอาหารยังไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่เพราะว่าที่เราเรียนเบื้องต้นก็คือว่า ต้นไม้ในช่วงเจริญเติบโตเขามีไนโตรเจนที่เยอะมากเพราะเราจะต้องใส่ไนโตรเจนเยอะสัดส่วนปุ๋ยที่เราใช้เรามี record นะเรามีบันทึกอยู่ แรกๆเลยก็จะใส่20 10 20 10 10 แต่สุดท้ายแล้วภายใน1ปีนั้นสัดส่วนปุ๋ยที่เราได้มันจะออกมาประมาณ4 ต่อ 1 ต่อ 2 อะไรประมาณนี้ครับหมายถึงว่าไนโตรเจนฟอสฟอรัสแล้วก็โพแทสเซียมพอปีที่2มันก็จะออกมาประมาณ4 ต่อ 1 ต่อ 3อะไรพอจะเข้าฤดูผลิตหรือ30 เดือนขึ้นไปแล้วก็จะเปลี่ยนสูตรปุ๋ยให้เป็น4 ต่อ 1 ต่อ 4 หรือ3 ต่อ 1 ต่อ 3 อะไรให้ตัวหลังโพแทสเซียมเขาสูงขึ้นสูงขึ้น เพราะฉะนั้นเราก็มองว่าอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เวลาเราผลิตแล้วเราไปใส่ ธาตุอาหารใส่ปุ๋ยที่เยอะขึ้นเนี่ย ก็คือไนโตรเจนในน้ำก็ไปเพิ่มเข้ามาอีกในสัดส่วนมันก็เลยทำให้เปลือกมันจะหนาเป็นพิเศษเนื้อก็จะไม่สวยแต่ทุกลูกที่เราแกะมาแม้จะเนื้อไม่สวยหรือความอร่อยไม่มีอาจจะติดขมบ้างด้วยนะถ้ามันมีบางลูกอ่ะ แต่ รีบทุกลูก รีบทุกเม็ดรีบทุกเม็ดอย่างเงี้ยครับทุกผลด้วย ช่วงที่เขาแตกใบอ่อน ถามว่าเรา มันเปลี่ยนมันแตกต่างจากพันธุ์อื่นไหมเราเทียบกับหมอนเพราะว่าหมอนทองนี่จะเป็นเขาเรียกเป็นเบนช์มาร์กเป็นตัวเทียบเนื่องจากว่าเยอะที่สุด ของไทยแล้วเงี้ยเราก็ตัวนั้นเป็นตัวเทียบ ถามว่าเขาแตกใบอ่อน บ่อยกว่าหมอนทองไหมในเรื่องของ ช่วง vegetative growth นะช่วงที่เจริญเติบโตทางกิ่งก้านถ้าที่พี่จับมา ถ้าดูแลเหมือนกันนะเหมือนกันไม่ต่างกัน ประมาณ60วันก็จะได้ใบรอบใหม่เพราะนั้นปีหนึ่งก็จะประมาณสัก5ครั้ง ที่เขาแตกใบอ่อนนะ ย้อนกลับมาเรื่องดอกก็เหมือนกัน ตั้งแต่ไข่ปลา ตั้งแต่เริ่มเห็นดอก ไข่ปลาตาปูเหยียดตีนหนูมะเขือพวงเล็กมะเขือพวงใหญ่อะไรก็แล้วแต่แต่ละระยะนะตั้งแต่เราเห็นดอกเนี่ยจนมาถึงดอกบานเนี่ยใกล้เคียงกันเลยครับ แต่ที่ต่างที่เห็นได้ชัดเจนก็คือว่า อายุการเก็บเกี่ยวเขาจะต่างกับตัวหมอนทองพันแม่ที่เรา พันธุ์ที่เราเปรียบเทียบ แต่หมอนทองไม่ใช่ว่าจะเก็บ120วันปัจจุบันในเรื่องของอุตสาหกรรมเขาก็เก็บประมาณ100วัน110วัน115วันนะประมาณ115วัน115วันนี่หมายว่าเปอร์เซ็นต์แป้งได้ความหวานได้ความอร่อยได้หลังจากบ่มส่งถึงปลายทางพอดีนะ แต่มูซานคิงเนี่ย มันมี90วันเราก็ลองตัดทั้งป้ายคั่วให้สุกแล้วก็ไม่ป้ายอย่างเงี้ยครับเราเคยเก็บไว้4วัน5วัน เราไม่ป้ายก็อร่อยมากแต่จุดสำคัญที่เราสังเกตว่าไนโตรเจนมันซับ เขาเรียกอะไรอ่ะมันดูดซับไนโตรเจนได้เร็วก็คือว่าถ้าเราใส่ปุ๋ยเยอะๆหนามเขาจะห่างมากเลยมันมีบางต้นที่เราใส่แล้วลูกไปขนุนเลย เป็นเส้นแถบแดงแดงแดงเลยเปลือกจะหนามากแต่ตัวไหนเมื่อไหร่ที่ว่าหนามเขาเป็นปกติลูกไม่ใหญ่มากจริงๆเราจินตนาการหรือเราจะออกแบบลูกทุเรียนของมูซานคิง ไว้ว่า โดยเฉลี่ยประมาณ 2 ถึง 2.5 โลอ่ะ 1.8 ขึ้นไปเนี่ยลูกกำลังสวยเลย 1.8 ถึง 2.5 ประมาณนี้ครับ ถ้าใหญ่กว่านั้นก็จะไม่สวย ครับน้ำหนักจะเยอะเกินไปน้ำหนักเยอะเกินไปแล้วก็มองว่าเปลือกก็จะหนาด้วยเนื้อไม่ได้เพิ่มแต่เพิ่มที่เปลือก นะครับปีที่แล้วเราเห็นว่าเปลือกหนาก็มีแต่เปลือกสวยเนื้อสวยเราก็มีนะครับเนื่องจากว่าเรามี4โซนเราเก็บตัวเลขหมดเลยครับที่เราก็เริ่มเก็บตั้งแต่ไข่ปลา ตาปูเราทุก7วันเนี่ยทุก7วันเราจะมีนักวิชาการเรานู่นไงเดินนู่นไง ตั้งแต่ไข่ปลาตาปูเลยเนี่ยเราจะเข้ามาทุก7วันมันมีเพิ่มไหมมันห่างกันกว้างมากน้อยแค่ไหนในตั้งแต่ดอกแรกถึงดอกสุดท้ายเลยประมาณนี้ครับแล้วเราจะกำหนดตัวไหน ในว่า ดอกบานเรานับวันไหน นะอันนี้เราก็นับประมาณวันที่5นะ วันที่5มกราคมเพราะว่าเราเอาตัวส่วนกลางเอาตัวกลางมาเป็นตัวตั้ง ดอกบานเริ่มแรกมันตั้งแต่25ประมาณ27มกราเนี่ยดอกแรกนะแต่ตอนนี้มันก็ยังมีเหลืออยู่ปลายแต่สิ่งที่เรานับก็คือว่าเราจะนับตัวที่ช่วงที่ดอกบานมากที่สุด นะเป็นตัวกำหนดว่าดอกบานวันนี้แล้วเราจะนับไปอีกประมาณ90วันในการที่เราจะเก็บผลผลิตนะครับอันนี้ถ้าเราบอกว่าเรากำหนดไว้5วันที่5มกราดอกบานชุดใหญ่ของเราเลยเนี่ยเราก็จะ ได้เก็บลูกแรกก็ประมาณ5เมษาหรืออาจจะปลายมีนาก็จะเริ่มมีบ้างเลทสุดก็ประมาณวันที่10 15เมษาอะไรประมาณนี้ครับ อันนี้มันก็เป็นหลักวิชาการพอสมควรนะพี่น้องเกษตรกรเราหรือแม้แต่กรมวิชาการที่เกี่ยวกับเกษตรของเรานี่ก็แนะนำไว้ค่อนข้างจะหลากหลายนะ เพราะว่าดอกทุเรียนนี่มันจะเยอะมาก บางคนก็บอกโอ้ดอกของผมนี่ยังกับซากุระเลยมาดูมาดูเลยอะไรเนี่ย จริงๆเราในเรื่องของวิชาการหรือ ในข้อปฏิบัติเนี่ยเขาก็มีอยู่แล้วว่าต้องมีการแต่งดอกลดดอกมันออกบ้าง วัตถุประสงค์ก็คือ ที่เขาเอ่ยมาคือกำหนดตำแหน่งของผลให้มันอยู่ไม่ให้มันเป็นพวง นะฮะพวงก็อาจจะพวงน้อยๆให้มันอยู่ในตำแหน่งเรียงไปอย่างเงี้ยเพราะว่าอะไรเขามองว่ามัน ฉีดยาฆ่าแมลงอะไรมันจะได้ไม่มีที่ซ่อนไม่มีที่อะไรแล้วลูกก็จะโตกลมสม่ำเสมอนี่ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองก็คือว่า ใน เรื่องของวิชาการเขาก็บอกว่า ทุเรียนเนี่ย ปริมาณดอกเขาจะเยอะมาก เราก็ตั้งโจทย์ของเราว่าเอ๊ะเราต้องเอาดอกเยอะขนาดนั้นเลยไหม ถ้าเอาดอกเยอะขนาดนั้นแล้วเราจะไว้เท่าไหร่ล่ะ ถึงจะเหมาะสมเพราะว่าในหนึ่งดอกในหนึ่งพวงอะไรเนี่ยมันใช้ธาตุอาหารค่อนข้างเยอะมันก็เหมือนจะมีชีวิตอยู่หลากหลายในเนี่ยของเราก็จะเริ่มต้น จับตัวเลขเลยตั้งแต่ นี่น้องเขามาพอดีของเรานี่มันเริ่มไข่ปลาเมื่อไหร่
ที่เราเช็ควันที่ 15 พฤศจิกาค่ะ
ครับ15 พฤศจิกาไข่ปลาแล้วเราก็เช็คเลขมาทุก7 วันใช่ไหมทุกวันเสาร์ตอนนี้เราเช็คกี่ครั้งแล้วครับ15 พฤศจิกาก็คือเดือนพฤศจิกา4 ครั้ง ใช่ไหมธันวาอีก4 ครั้งเป็น8 ครั้งแล้วตอนนี้มกรา10 ครั้งแล้ว เราเช็คตั้งแต่เป็นตุ่มๆเป็นไข่ปลา แล้วก็จะเป็นตาปูอะไรก็ไล่มาที่ว่าเราได้ตัวเลขไม่ต่างกันเลยกับพันธุ์อื่นอย่างเงี้ยครับนอกจากนั้นเราก็เลยที่ว่าตั้งข้อสังเกตว่าเราต้องไว้ถึงซากุระเลยว่าแบบเต็มต้นถามว่าดอกของเราเต็มต้นไหมเต็ม เราก็เลยแต่งยังไง ถ้าเป็นเพื่อนเกษตรกรก็จะบอกที่บอกเนี่ย กำหนดแต่งเพื่อ1กำหนดตำแหน่งของการไว้ลูก2เพื่อให้มันติดง่ายขึ้นเพราะว่าใช้อาหารน้อยลงแต่บางคนก็แต่งตั้งแต่ เขาเรียกอะไรมะเขือพวงใหญ่มะเขือพวงเล็ก ส่วนบางคนก็ยังมาแต่งถึงระยะนี่เลยครับระยะหัวกำไลเนี่ยอย่างเงี้ย ถามว่าทำไมบางคนมาแต่งระยะหัวกำไลโอ้มันชัดกว่าอันนี้สมบูรณ์ไม่สมบูรณ์นี่บางครั้งมันอาจจะใช้อาหารมากไปแล้วก็ได้ นะของเราก็เลยใช้ระยะที่ว่า มะเขือพวงเล็ก เป็นตัวกำหนดเท่าที่เราจับตัวเลขดูเนี่ยในหนึ่งกลุ่มเนี่ยมันจะมีประมาณ 3-4 พวงนะถ้าช่วงที่มันดกๆใช่ไหมพวงหนึ่งเนี่ยมันมีอยู่ประมาณเท่าไหร่นะ25 ถึง 30ใช่ไหม25 ถึง 30 ดอก ลองดูถ้ามันมีอันนี้100 พวงเนี่ยมันก็เป็นเท่าไหร่ครับ 3,000 ถูกไหมนะ100 คูณ 30อ่ะ ก็เป็น 3,000 แต่เป้าหมายของเราเนี่ยเนื่องจากว่าเราปลูกระยะชิดนี่50 ต้นต่อไร่เนี่ยเราบอกว่าปีนี้ เราขอไว้แค่15 ลูกพอ เราไว้15 ลูก เราก็จะมองว่าถ้าเราไว้ลักษณะนี้แล้วเราจะลดสัดส่วนที่เขาแบกดอกไว้เนี่ย ต่อลูกให้มันน้อยลง มันก็จะใช้ธาตุอาหารน้อยลงอย่างเงี้ยครับต้นก็จะสูญเสียพลังงานน้อยลงอย่างเงี้ยครับทำไมต้องเป็นซากุระ ทำไม ไม่เยอะไม่ได้เหรอเอาสักสัดส่วน100 ดอกต่อ1ผลได้ไหมหรือ200 ดอกต่อ1ผลได้ไหม เราก็เรียนแบบรุ่นพี่หรือเรียนแบบพันธุ์อื่นๆที่เขาทำมานั่นแหละว่าหนึ่งแล้วก็กำหนดระยะที่ลูกตำแหน่งลูกที่มันจะอยู่ แต่บางครั้งมันก็อาจจะไม่ได้อย่างที่เราคิดนะตำแหน่งที่เราอยากให้มันอยู่มันอาจจะร่วงก็ได้มันมีปัจจัยหลายๆอย่างเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะว่าระยะของมันเนี่ยตั้งแต่ไข่ปลาตาปูเหยียดที่หนูอะไรไล่มาเรื่อยๆนี่นะจนมาถึงลักษณะก่อนที่มันจะบานเขาเรียก ระยะ หัวกำไรเพราะหัวมันจะแหลมๆแต่ก่อนมันจะกลมๆพอระยะหัวกำไรเสร็จแล้วเขาก็จะดอกขาวพอดอกขาวก็จะบาน พอบานเสร็จ อย่างเงี้ยครับพอบานเสร็จนี่เขาก็จะร่วงแล้ว มันก็จะเหลือเกสรตัวเมีย เกสรตัวเมียเกสรตัวผู้ซึ่งเขาอยู่ข้างๆเนี่ยในดอกนั้นนะ เขาก็จะร่วงไปคืนเดียวแหละร่วงเลย ครับเสร็จแล้วมันก็จะเหลือหางแย้ลักษณะคือชาวบ้านที่เขาเรียกเขาก็จะเรียกตามลักษณะที่มองเห็นเปรียบเทียบกับสิ่งที่เขาเคยเห็นเขาเรียกหางแย้ พอหางแย้อีกสักประมาณ2 วันน่ะมันก็จะเกิดหางแย้ไหมเพราะไอ้ตัวนี้มันจะเริ่มแห้งแล้ว ครับมันจะเริ่มแห้งแล้วมาก่อนที่มันเกสรมันตัวผู้มันจะวิ่งเข้าไปถึง รังไข่ของเกสรตัวเมียอะไรเนี่ยครับเขาบอกโดยประมาณสัก48 ชั่วโมงอ่ะ มันใช้เวลาเดินทางอยู่ใช้เวลางอกโพเลนมันหรืองอกอะไรอ่ะ ไอภาษาอังกฤษพี่อาจจะพูดผิดงอกเกสรตัวผู้ที่มันจะวิ่งไป มาผสมไข่เนี่ยประมาณ2 วันเพราะนั้นเวลานับวันดอกบานแล้วก็จะเผื่อตรงนี้ ไปแล้วสักหักออกไปสัก2 วันก่อนเริ่มนับนะเพราะว่าให้ระยะเวลาตรงนี้มัน หลักการแต่งเราก็คิดแบบ เพื่อนๆเราเลยแหละ ที่สำคัญเนี่ยเวลามันออกดอกมันจะออกเยอะมากครับเนี่ยปลายๆยิ่งออกเยอะเลยแหละ พวกนี้เราออกหมดเลยครับเรามีเครื่องมือมีลวดกวาดทิ้งกวาดทิ้งเพราะว่ากิ่งที่มันจะแขวนลูกได้เนี่ย ในหลักการชาวสวนทุเรียนหรือวิชาการที่บอกไว้ก็คือว่า ไอ้ กิ่งเนี่ยต้องมีขนาด1 นิ้วหรือ2 นิ้วอ่ะ1 นิ้วครึ่งขึ้นไปนะควรจะไว้ลูกนะถ้าเล็กไปนี่มันแห้งตายอย่างเงี้ยไว้ลูกได้ไว้ลูกได้ไว้ลูกได้แต่ว่าปลายๆเนี่ยอย่างเงี้ยไว้ไม่ได้เนี่ยครับมีดอกเราก็ต้องเอาทิ้งอย่างนี้หลักการแรกเลยถึงมีลูกก็แทบจะขาดแทบจะหัก อย่างเงี้ยครับบางคนก็ถนัดที่จะไว้ลูกแบบนี้แต่ละพันธุ์อันนี้มันยังไม่มีวิชาการชัดเจนหรอกบางคนก็บอกโอ้หมอนทองเขานิยมไว้อย่างนี้นะใกล้ๆเขาไม่ไว้หรอกลูกเบี้ยวเข้อะไรเขาไม่รู้บางคนบอกตรงนี้โตเร็วกว่าแต่เท่าที่เราสังเกตมูซานคิงนะไอ้ลูกที่อยู่ทางนี้จะโตเร็วกว่าที่อยู่โคน แต่ต้องจับตัวเลขไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ครับ ขนาดของกิ่งจะเป็นตัวกำหนด จำนวนลูก ตั้งแต่เริ่มออกไข่ปลาหนึ่งเลยเราต้อง ป้องกันแมลงก่อน ช่วงนั้นอาจจะมีโรคด้วยเชื้อราเพราะว่ามันแล้วแต่ปีบางปีช่วงที่มันเริ่มจะไข่ปลามันอาจจะมีฝนมาก็ได้ เราก็ต้องป้องกันเชื้อราก่อนแล้วก็แมลงที่เขาจะเข้ามาแมลงก็จะมีพวกเพี้ยไฟแต่หน้าแล้งอาจจะมีไรแดงเข้ามาอย่างเงี้ยครับ เพี้ยไฟ ที่จะทำลายดอกนะมีเพี้ยไฟมีไรแดงแล้วก็มีหนอนเจาะดอกหนอนกินดอกก็ได้ก็มี แต่ว่าหนอนนี่ระบาดน้อยกว่าไอ้พวกเพี้ยไฟเพราะมันชอบกินที่อ่อนๆในช่วงนี้เราอาจจะพ่นฮอร์โมนบำรุง หรืออาหารเสริมอาหารรองเช่นที่เขานิยมใช้กันที่เขาใช้กันก็คือว่าแคลเซียมโบรอนนี่แหละเป็นตัวยืนไม่ว่าจะเป็นพืชตัวไหนไม่ว่าจะเป็นมะม่วง ปาล์มก็จะเน้นโบรอนอยู่แล้วปาล์มก็มีในเรื่องของโบรอนพืชไม้ผลเช่นมะม่วงลำไยนี่ก็จะเน้นนี่แหละครับแคลเซียมโบรอนแคลเซียมโบรอนนี่เราก็ท่องกันมาตั้งแต่นานแล้วประมาณในวงการทุเรียนก็เช่นเดียวกันในบางช่วงเราอาจจะต้องช่วยเขาเพราะว่าโดยปกติถ้าปล่อยเขาออกดอกตามธรรมชาติ ปริมาณผลผลิตต่อต้นหรือต่อไร่มันอาจจะไม่ได้ปัจจุบันนี้เขาทำกันถึง3 ตันแล้วนะ3 ตันต่อไร่อย่างเงี้ยสมัยก่อนมัน700 โล500 โลก็ถือว่าเก่งแล้ว เนี่ยแต่ว่าเราจะเอาเขาเยอะเราก็ต้องมาให้ทางลัดก็คือพ่น ธาตุอาหารรองอาหารเสริมเข้ามาโดยเฉพาะแคลเซียมโบรอนแมกนีเซียมอะไรพวกนี้โบรอนมันจะอยู่ในปลายๆ โดยเฉพาะดอกทำให้เกสรตัวเมียมันวันบานหรือว่า ยืดอายุไอ้ตัวเนี้ยตรงเจลของมันเนี่ยได้นานขึ้นนะครับ ด้วยอายุต้นที่มากขึ้นด้วยการปรับสูตรธาตุอาหารต่างๆผลผลิตเราปีนี้น่าจะดี นะครับอร่อย ไม่ใช่ว่าปีที่เราไม่อร่อยนะโอ้ยเราอร่อย 70% นู่นใช่ แต่ว่าเราเป็นแปลงทดสอบเป็นแปลงทดลองเราก็จะเก็บตั้งแต่ปลายกุมภายันหลังสงกรานต์เนี่ยไอ้รุ่นหลังสงกรานต์เนี่ยเราแทบไม่ได้เลยเพราะว่าเราใส่เยอะมากแล้วก็เลื่อนการออกดอกไปเยอะ ปีที่แล้วนะ รู้สึกว่าดอกบานครั้งสุดท้ายนี่ประมาณ20 กุมภา24 กุมภาก็มี ครับเอาทุกดอกทุกต้นทุกเม็ด ปีนี้เราเข้าวิธีการผลิตโดยจริงๆแล้วก็คือ เช่นมี300ต้นหรือมี400ต้นเราบอกเอาสัก 80% ได้ไหมเรารับดูแล้วตอนที่เราวางแผนผลิตเรามองว่า 80% แต่จริงๆเราทำต้นมันออกดอกมากกว่านั้น อย่างเงี้ยครับ ในการทำสวนสมัยใหม่ใช่ไหมครับก็ต้องคำนึงถึงเรื่องแรงงานเป็นหลักเป็นปัญหาหลักเลยนะครับเราจะแก้ปัญหาแรงงานได้ยังไงถ้าเป็นสวนเราก็พยายามเอาโน้ตฮาวต่างๆเอาวิวัฒนาการต่างๆเช่นพวก IoT อะไรมาใช้ในแอปพลิเคชันต่างๆการสั่งงานทางโทรศัพท์การปรับเครื่องมือในการป้องกันกำจัดโรคแมลงให้มันเหมาะสมแล้วก็ปรับต้น ให้มันเหมาะสมกับเครื่องด้วยให้เครื่องปรับอย่างเดียวก็ไม่ได้อย่างเงี้ยเราก็จะได้ลดแรงงานคน ครับก็จะได้ทั้งคุณภาพ นะประสิทธิภาพคุณภาพต้นทุนการผลิตก็จะลดลงด้วยทันต่อเวลา ปัญหาแรงงานจะเป็นปัญหาใหญ่ปัจจุบันก็เริ่มมีแล้วโดยเฉพาะแรงงานที่ข้ามแดนไม่ได้เนี่ยครับปัญหาโควิดเนี่ย เป็นปัญหาใหญ่มากนะครับอันนี้ก็ฝากไว้นะครับสำหรับเพื่อนเกษตรกรที่มีแล้วหรือกำลังคิดจะมีนะการออกแบบสวนสำคัญเหมือนเราจะออกแบบบ้านเลยครับ เราเป็นคนอยู่ก็คือสวนของเราอย่างเงี้ยต้อง คำนึงหลายๆประเด็น นะครับค่าใช้จ่ายต้นทุนลดอย่างเงี้ยครับก็ประมาณนี้ครับ